โอ้ติดโอ้โห
ฮะ
มีเยอะเยอะ
จริงอ่ะ เดี๋ยว
ดูโอ้เยอะอีกดูหนักมากเลย
นะนี่ฮะ ไข่ใหญ่อะ
ไข่เยอะ
ไข่เยอะ ดูครับโอ้โหไข่แบบมันดูไข่นะ ไข่ใหญ่หรือว่าไข่เยอะ
ไข่เยอะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโอ้โหวันนี้มาแบบผู้ดีนะมาแบบยูเนี่ย ก็วันนี้เราจะไปไหนล่ะ
ไปดักปลา
วันนี้พวกผมนะฮะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะฮะก็จะเข้าในฤดูน้ำท่วมเขาเรียกอะไร
ฤดู
น้ำท่วมอ่ะ นั่นแหละนะเขาก็เข้าใจแหละก็นะช่วงนี้นะครับเขาว่าปลาจะคึกคักนะครับผมก็เลยกับพูดกับรอนว่าเราจะมาทำเอาชีวิตรอดหรือว่าเราจะมาจับปลากันนะครับเมื่อกี้เราไปซื้อสดๆเลยนะครับอันนี้ฮะลองเปิดให้เขาดูนะ <laughs> นี่ลงทุนมากนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปที่นู่นกันเลยนะครับตอนนี้ก็มาถึงที่แม่น้ำสายบุรีแล้วนะครับนี่คือแม่น้ำสายบุรีนะครับฝั่งนู้นจะเป็นเมืองสายบุรีนะครับโอ้โหตรงนี้น่าดักไหม
น่าดักนะแต่ว่าน่าดักนะเพราะมันเป็นทางเล็กปลาน่าจะเข้านะ
ปลาน่าจะได้นะโอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมกับเพื่อนเนี่ยจะไปตามหาสถานที่แล้วก็ถ้าได้ยังไงเดี๋ยวผมก็จะถ่ายอีกทีหนึ่งโอเคเพื่อนหลังจากที่เราหาสักระยะหนึ่งนะครับเราได้ทำการตกลงกับเพื่อนแล้วว่าเราจะดักตรงนี้นะครับนี่คือแม่น้ำสายบุรีนะครับก็ถ้าได้กินก็คือได้กินปลาแม่น้ำสายบุรีนะครับตรงนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะเพราะผมไม่ได้มาดักตรงนี้นะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ดักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับก็จะค้างคืนไว้หนึ่งคืนแล้วก็จะมาดูเช้าพรุ่งนี้นะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับถ้าโชคดีก็ติดแต่ถ้าไม่โชคดีก็อดนะครับนะซึ่งผมก็เดินทางมาไกลพอสมควรนะประมาณ 4-5 โลนะครับโอเคครับผมถ้ายังไงพรุ่งนี้เจอกันครับผมอรุณสวัสดิ์แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งฮะดูครับนะฮะ9 โมงนะฮะที่จริงตื่นเช้าแล้วแหละแต่ว่าฝนตกนะมาไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับที่เราดักอะไร
ดักปลา
ดักปลาไม่ใช่อะไรที่ตะข่ายของเรานะครับก็เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไปแล้วลุ้นกันนะฮะ
เดี๋ยว เอามี
เดี๋ยวมาลองไปไกลก่อน ไปสะพานนู้นก่อนตรงนั้นก่อนได้ฮะ โอ้โหลึกมากเลย โอ้มันน้ำมันขึ้นอ่ะ
โอ้ติดโอ้
ฮะ
โหมีเยอะเยอะ
เยอะโอ้ดีเลย เยอะ โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ ฮะ ลึกไหม
ไม่ลึก
นี่ครับเพื่อน
เออโอ้เยอะอีกดูหนักมากเลย
นะจริงเหรอ
มากเลยโอ้
นี่ครับเพื่อนโอ้โหสุดยอดครับวันนี้ได้กินแล้ว
ได้กินแล้ว
ไม่ต้องยังไม่ต้องเอาก็ได้ โอเคครับเพื่อนๆยาวๆเลยนะ โอ้ยลึก ยกให้สูงอ่ะ
มี
เนี่ย
มี
มีอะไร
ปลาดิ
ไหนไหน
มันติดอยู่
เนี่ยฟังเนี่ย
ไหนเอานี่ไง
เออ
นี่ตัว
โอเคโอเค ไปถอนตรงนั้นมานู่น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  นู่น โอ้โหดิ้นเลย โอเคครับเราก็มา ทำการปล่อย
ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ปล่อยแล้วปล่อยเข้าไปในเนี่ย ขณะว่าตัวเวกระแปะ เออดึงข้างหน้าฮะเออนั่นแหละถือ
ใส่แตกเนี่ย
ไม่เป็นไรปกติ ถือตรงเนี้ยกินคอคอเดี๋ยวเดี๋ยว ตีตะไป อ๋อนั่นแหละได้แล้วหนึ่งตัวอะไรอะไร โอเคครับจุดแรกก็ได้ลองโชว์ นี่ฮะ3ตัว นี่ นี่ตัวหนึ่ง เราดักข้างๆยังมีขยะไว้นี่เลยอ๋อนี่ น้อง ปลากดปลากดปลากดกดลอกกบอ่ะ
อันนี้ปรากฏ
กด ระวังกันนะ
ระวังตัว
ดูดูอ่ะ นี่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  กว่าแล้ว กว่าแล้ว โดนใหม่
ติดไหมไม่ติด
ว่าถือดีๆไม่เป็นไรหรอกปกติก็มาหรอก ปกติมาสักอะไรอ่ะ ดีตัวหรือเปล่าไม่เท่าไหร่ เวก็ตะเกียเวตะเกีย นี่ ไข่ใหญ่อะ
ไข่เยอะ
ไข่เยอะ ดูครับโอ้โหไข่ แบบมัน ดูไข่นะ ไข่ใหญ่ด้วยว่าไข่เยอะ
ไข่เยอะ
โอเคครับ โอเคครับได้แล้วครับโอ้โหใหญ่ๆนะครับผม วันนี้ก็ได้กินแล้วไป เดี๋ยวก็จะมายกนะฮะขึ้น นะครับ ก็จะเอาขยะออกแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายวิธีการยกนะครับ ว่าเขายกกันยังไงนะครับ
โห
โอเคนะครับผม ก็เรามาดูวิธีการเก็บกันนะครับ ซึ่ง
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ถ้าเก็บแค่นี้ก็ได้ละ ว่าเรื่องเยอะป่ะ ถ้าเราเก็บแบบผิดวิธีนะครับ บอกได้เลยว่าครั้งเดียวจบ <laughs> นี่คือวิธีการเก็บแบบไม่ให้มัน
ขออยู่ฝั่งนู้นได้ไหม
ได้
ขออยู่ฝั่งนู้นได้ไหม
ได้ มันลึก ก็ระหว่างนี้ก็เอาขยะออกพลางๆ นะครับ แต่ถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอา ค่อยไปอันนั้นที่บ้านนะครับผม
ตึกปลา มันจะเป็นเนื้อ
เดี๋ยวนะ น่าจะทอดนะ น่าจะแบบอะไรอะ ผัดเผ็ดอ่ะ <laughs> ไม่รู้แหละ เดี๋ยวติดตามกันนะฮะ
ปลาอะไรเนี่ย
<laughs> มีอีกอ่ะ
ปลาหมอเปล่า
ติดเมื่อกี้หรือเปล่า อ๋อ เนี่ย ปลาหมอ แล้วก็ปลาจูหมิง ปลากระจก
<laughs>
ปลาหมอ ปลาอะไร กุ๊กกุ๊ก
ไม่รู้อะ แต่
มันติดเมื่อกี้ด้วยไง
น่าจะติดเมื่อกี้เปล่า เอ้ย ไม่ เออ มันอยู่ใต้
อ๋อ เราไม่เห็นแน่เลย
ไม่เห็น ไม่เห็น
เราก็อยู่ใต้นะ
เออ ใต้อยู่ใต้เหมือนกัน
<laughs> โอเคครับ เจอกัน
เจอกันครับพี่น้อง